อยู่หน้าบ้าน โอ้โห เนี่ยวุ่นวายกันไปหมด ไปลูกไปไปไปนู่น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 ไปนู่นแล้วไปเร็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 ว ค่ะ กองไม้อะไร หรือว่าแม่ทำอะไรกัน แม่อกไก่อยู่ ไม่ใช่ อะไรนะแม่ ถ่ายวิดีโอไว้พอดีเลย
โดนยิง
นะคะกำลังกวนกล้วยกันอยู่นะคะ โค้ดโอกาสก็เอาไอทีวีมาดูด้วย นี่แหละเรียกไปดิ ไปแล้วไปแล้ว โอ้นี่ก็จะมาเหยียบแผลอยู่นั่นแหละ ไก่ท่านไม่ต้องเลย เดี๋ยวไก่ตี นี่ก็เดินชิดเท้ามากนะคะ จะหัวทิ่มหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นครัวใหม่ที่ทำ แทนครัวเดิม ว่ามันผุนะ เขาใช้เป็นสไตล์หมาแหงนนะคะ แต่ใช้เป็นปูนไปเลย เพราะว่าถ้าเป็น ไม้อีกก็เดี๋ยวไอ้หุ่นกินอีก นี่ข้างใน เมื่อคืนติดตู้ลอย เบี้ยวปะ
ไม่ต้องให้มันขึ้นนะ
เดี๋ยวพี่ขอขึ้นก่อนโอ้ อยู่ข้างนอกกันนะจ๊ะลูกๆนี่ก็สียังไม่ค่อยเนียนนะคะ คนทำ <laughs> ช่างเถอะต่างจังหวัดสนุกสนาน
แม่ทำมาให้ มันก็ทำเนียนดี
ก็ทำเนียนดีแต่ว่าจะติดยังไง
ไม่รู้อะ
มันต้องเจาะรูยิงน็อตอีก แต่จริงๆตู้พวกนี้เขาใช้ ยึดข้างในเอานะคะ มันจะได้เนียนๆหน่อย นี่ก็เป็นครัวที่เอาเครื่องซักผ้าไว้ได้เลย หลังคาก็เป็นแบบนี้ร้อยเหล็กแล้วก็วางหลังคาแซนด์วิชเลยนะคะ อุ้ยเด้อข้าวนี้มีอะไรมั้งเนี่ย หมูทอดน้ำพริก
หมูทอดน้ำพริกน้ำพริกน่าจะอันเก่ามีต้มไก่ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด
แบบไม่เผ็ดของใครอ่ะ
ของไป
ตู้เย็นมาส่งแล้วนะคะ อันเล็ก
อืม
แม่ชอบเลย
แช่ได้เยอะ ก็คือกล้วยสุกเยอะกวนไม่ทัน
กวนไม่ทัน
ก็เอามาแช่เนี่ย
แล้วใส่ตู้เย็นไว้เลย เดี๋ยวเราก็กินข้าวเสร็จเราไปช่วยแม่กวน
อืม
กวนตื้อ เอ้ยกวนกล้วย
เอามีมีดปะ
เอาอันนู้นไม่ได้เหรอไม้อะไร
มันไม่แห้ง จะเอาไปดูขวานมันหลังตู้ ขวานมันหลังตู้มันมีด้าม
ถึง
หาอะไรปีนหาอะไรปีน
ที่อันนี้ไม่ใช่อะไรไม่ถึง
อ่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณบรรยายกล้วยกวนของที่บ้านหน่อยสิ
ฮะ ให้บรรยายอะไรอ่ะ
เอ้ากรรมวิธีการทำมันยากหรือมันง่าย
อีตอนปรุงอะไม่ยากหรอกแต่อีตอนกวนอะยาก เหนื่อย
เหนื่อย
โมงครึ่งอ่ะ
มียิ่งถ้ากวนนานนะยิ่งเหมือนลูกอมเลยอะ
อืม
แต่ปัญหาคือเอาใส่ถุงไม่ได้เราจะเอาใส่ถุงยังไงอะใส่ยาก
ใส่ได้ก็ใส่เหมือนวันนั้นแหละ
ยิ่งกวนนานมันยิ่งแบบว่าเหมือนแข็งอะ
ยิ่งนานยิ่งแข็ง
แต่ กินแบบเหมือนลูกอมเลย
เจ้าของสูตร
ก็มันไม่ได้กวน
คือคนเฝ้าเตา
แม่ใหญ่ไม้ไผ่ระเบิดนี่
อยากกินป่ะ
ไม่ได้ชอบเลย
ไม่เอา
คุณมารีทำอะไร
ผ่าข้อไม่ไผ่
ทำไมต้องผ่า
เดี๋ยวมันยิง
มันระเบิดปุ้งปังปุ้งปังเมื่อกี้นะ เป็นการกวนกล้วยที่ดูอินเตอร์มาก มีฝรั่งพูดตลอดเวลา
มันไม่ใส่นะแค่นั่นเองนะเนี่ย หวานพอไหม
ไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ต้องถามปู
ใส่ดิ เนี่ย หวาน ไม่หวานได้ไงล่ะ
ทำอะไรคนนี้
ฮะ
นั่งรักษาไฟ
อืม
เนี่ยนั่งเฉยเหงื่อออกเนี่ย
ร้อน
ครับตามพอทอไปแล้วครับ
อีอ้วนจะอื้อแล้วล่ะ
เที่ยวทำอะไรไล่ไก่เหรอ
ออกกำลังกาย ยังไม่เหนียวก็ยังชิวเดี๋ยวรอตอนมันเหนียวก่อน ดู
แล้วปูจะไม่ลุกมาช่วยกวน
หายใจไม่ออกอะโดนควันอะ ลุกไปแล้วแต่มันหายกวนไม่ได้ อุปกรณ์กันกล้วยกระเด็น <laughs> เอาเก้าอี้บัง
เดี๋ยวโดนไปแล้ว
ของแม่เทือนใส่ล็อกใส่คล็อกแต่มันมีรูมันยังลงรูไปอีกนะโดนไปโดนจนได้แม่นมากอ่ะ ก็เนี่ยตอนแรกเราอ้าวไปเอาผ้าถุงมาทำไมว่าจะเปลี่ยนเหรอตอนแรกใส่กางเกงสักพักดูอีกทีอ้าวกางเกงก็ใส่เอาผ้าถุงมาคลุม
การกระเด็น
เติมกระทะนี้ เหลือหม้อแค่เนี้ย
แหมดูท่าเขานั่งกวนซะก่อน
เท่ปะล่ะ
เท่แต่ว่าตอนนี้ตาไม่ไหวแล้ว
ก็ถึงได้ย้ายมาฝั่งนี้ไง ฝั่งนู้นควันเข้าตา
โอ้
เออ ไม่ติดเมื่อเช้านี้
รอไปตอนเหนียวเพราะก่อนหน้านี้กวนสักพักแหละ แต่คนเนี้ยสบายสุดเลยเนี่ย
นอนหมักปุ๋ย
คือพื้นมันเปียกๆเย็นๆน่ะ นอนชิลเลย
มาทำไม
มาดี
มาเที่ยว
หนาเหมือนแบบหาเรื่องอะ
เฮ้ยอันนี้เพื่อนเพื่อนออนนี่นะชื่อเกรซใช่ไหม Say hi to FC yeah FC FC ปูนัทลัดทุ่ง yeah channel YouTube channel อันนี้ <gasps> เฮ้ยโอ้ตกใจโอเค คนเดิมคนดี
คนเดิมคนเดิม
อันนั้นวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นในบ้าน
ผ่านไหม
ฝากท้องกับปู
<laughs>
ฝากท้องมาที่บ้านปู
รสชาติเป็นไงผ่านไหม
อร่อยนะ
ต้มปลาร้าหัวตาล
อ๋อแกง แล้วก็อะไรนะหน่อไม้เหรอ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มกับน้ำพริกใช่
กับน้ำพริก
จากที่มีใช้ช้อนนะคะตอนนี้ใช้มือ
<laughs>
ใช้มืออร่อยกว่า
เกส โอเค
อร่อยไหม
กำลังรอเห็ด
ตอนนี้ <laughs> คนไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกที่ทุ่งนาค่ะ เข้าไปถ่ายรูปกัน
แล้วตอนแรก ไม่ตอนแรกเขาบอกว่า
ดู ฮะ
อุ๊ยเดี๋ยวมืดนะเดี๋ยวถึงดึกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสุราษฎร์แต่เช้า
โอ้ ดูจ้ะ ไปยืนเตะท่าถ่ายรูปจ้ะ พระอาทิตย์ยามอัสดง ให้ท่านดูคนไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกที่นานะถ่ายรูปกันใหญ่เลยดู ไปไหนกัน กินกับสีเลือด บอกพี่ติมขอกินหน่อยนะคะ เอารองเท้าวิ่งมาหรือเปล่า ทอรี่ไม่ต้องเข้าเฟรม ทอรี่มานี่ กินผลไม้ของคนอื่น
มีของข้างบ้าน
อะไร tomato
No tomato มง พานมะม่วงหาวมะนาวโหมเรียกว่าอะไรอะ
มะม่วง mango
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 Mango หาว
mango sleepy
หน่อไม้หนูก็เดินรอบนอกอะ
มีแขกมาบ้าน
เพราะว่าให้มันออกมาไม่ได้ไงเดี๋ยวรถอันนี้
ใครดำกว่ากัน
มันดำอ่ะพี่น้อง อยากกินนี่เองทำได้ทุกอย่างเลยนะ พอจะกินนี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะเธอ
อีกอันหนึ่งดิ
ขอมือขอมือ ขอมือ ขอมือ แต่เดี๋ยวนะ ขอมือ
มันมองที่เห็ด
มองนี่ มือตามองเห็น แหม กินน้ำได้ไหม
กินน้ำได้ไหม เอาคอแห้ง
นั่งนั่งนั่ง สวัสดีค่ะ
ไม่ใหญ่หน้าขาวมาก
นะคะ อุ้ย
หมด
นายแบบมาก
อยู่มันฝันยืนนะลูกนะจะให้เจ็บจะให้จนเลยนะแม่คุณนะเป็นเศรษฐีมากเศรษฐี
ค่ะ เฮ้ยไม่ขายจากน้อง
เออไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ได้เหรอ?